สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ นิกกี้ก้อยหวานจัดทำลุ้นซีนขอแต่งงานแม่แม่มาพร้อมหน้าโมเมนต์นี้เขินหนัก นิกกี้ณฉัตรก้อยอรัชพร พาแม่แม่เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์พร้อมหน้า แต่ทำลุ้นซีนคุกเข่าขอแต่งงานโมเมนต์นี้เขินหนัก หรือจะได้ฤกษ์สวมแหวนแล้ว เป็นอีกคู่ที่มีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนๆได้ฟิน อยู่ไม่ขาดสำหรับนิกกี้ณฉัตรและก้อยอรัชพร แถมยังมีลุ้นไปถึงเรื่องงานวิวาห์หลังนิกกี้เคยเอ่ยปากว่าสาวก้อยเป็นคนที่จะแต่งงานด้วย จนแฟนๆต่างเชียร์ให้คู่นี้มีข่าวดี ตามเพื่อนซี้นัตตี้ที่แฟนหนุ่มเพิ่งขอแต่งงานไปหมาดๆและล่าสุด 27 เมษายน 2565 ก็มีช็อตให้แฟนๆ ได้ลุ้นหลังมีซีนที่นิกกี้คุกเข่าอยู่หน้าสาวก้อยในทริปที่พาแม่ๆ และป้าๆ ของทั้งสองฝ่ายไปเที่ยวพักผ่อนที่สวิตเซอร์แลนด์จากคลิปขอแต่งงาน พาแก๊งแม่เที่ยวสวิต จะได้สวมแหวนไหม ในช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรจนอดลุ้นไม่ได้ หรือคู่นี้จะมีข่าวดีแล้วจริงๆ โดยเมื่อไปถึงสวิตวันแรกก็พาทัวร์ไปเที่ยวแบบชิลๆ โดยเมื่อไปถึงสวิตวันแรกก็พาคณะทัวร์ไปเที่ยวแบบชิลๆ ซึ่งก็เป็นวันที่นัตตี้เพื่อนของสาวก้อย โดนแฟนหนุ่มขอแต่งงานที่มัลดีฟส์พอดี ด้านก้อยก็บอกว่านัตตี้ไปแล้วคนแรกนัตตี้ไม่รู้เรื่องเลย พี่แมนขอแต่งงาน ซึ่งทางโกบอย คนถ่ายคลิปทริปนี้ก็แซวว่า ทางสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องมีแล้วล่ะ แต่ความพีคก็บังเกิดเมื่อสาวก้อยจะหันมายิ้ม และพุ่งตัวไปกอดนิกกี้อย่างแนบแน่น พร้อมบอกว่าอย่านะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ ซึ่งตอนนั้นนิกกี้ก็แกล้งนั่งคุกเข่าลงไปทำท่าเหมือนจะขอแต่งงานแต่จริงๆแล้ว ลงไปผูกเชือกรองเท้า ซึ่งสาวก้อยก็รีบจิกหัวนิกกี้ขึ้นมาแล้วบอกว่าเงยหัวขึ้นมา ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง และรีบวิ่งหนีออกจากเฟรมไป ซึ่งดูท่าแล้วก็เป็นเพราะสาวก้อยนั้นเขินหนักจนเก็บอาการไม่อยู่ ด้านโกบอยก็ปลอบนิกกี้น้องรักว่าก้อยเขายังเด็กให้เขามีเวลาทำมาหากินก่อนทำเอานิกกี้ถึงกับบอกว่ากู50เล่นเอาฮาลั่นไปตามๆกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ